ข้างหน้าผมนะครับเป็นขนมปังนะฮะ ไม่มีขอบเราจะไม่ได้เอามาทำแซนด์วิชนะครับแต่วันนี้เราจะเอามาทำเป็นทาร์ต หลายๆคนก็อาจจะสงสัยแล้วนะว่าขนมปังจะเอามาทำเป็นทาร์ตได้อย่างไรได้สิครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมจะทำทาร์ตเป็ดย่างซอสแกงเผ็ดนะครับ ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยก็ คิดขึ้นมาใหม่เลยแต่เรานำแรงบันดาลใจมาจากแกงเผ็ดเป็ดย่างสไตล์ไทยๆนะครับสำหรับขนมปังที่ผมใช้นะครับก็ เป็นขนมปังตัดขอบนะฮะเพื่อทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายครับวิธีการง่ายๆนะครับในแต่ละแผ่นเนี่ยที่เราจะใช้นะครับเราจะนำมาคลึงให้แบนซะก่อนครับขนมปังนะฮะนอกจากที่ว่าเราจะต้องใช้ตัดขอบแล้วจะดีมากเลยถ้าเผื่อเราสามารถเลือกขนมปังที่สดใหม่ได้นะครับเพราะว่าขนมปังที่สดใหม่เนี่ยครับก็แน่นอนครับว่าให้รสชาติที่ดีนะครับผมทำทั้งหมดประมาณยี่สิบสี่ชิ้นนะครับ แต่ละแผ่นเราจะทำอย่างนี้ครับทาเนยครับบางๆแต่ทาทั้งสองด้านครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าเราอยากทำให้เป็นคำใหญ่หน่อยนะครับเราสามารถใช้พิมพ์ พิมพ์คัพเค้กอะครับ เราก็เตรียมเนี่ยฮะ พิมพ์มัฟฟินของเรานะครับกุลงไปครับผม ดูตรงฐานของพิมพ์ให้ให้เรียบดีนะฮะไม่งั้นเวลาที่เราเอาออกมาเนี่ยเขาจะตั้งไม่ได้จะเอ็นไปเอ็นมา ลักษณะนี้นะครับออกมาได้สองถาดยี่สิบสี่ชิ้นครับ นำเข้าอบนะครับคนใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาร้อนนิดนึงนะฮะ เราจะอบเป็นเวลา สิบห้านาทีครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสแกงเผ็ดกันซอสแกงเผ็ดนะครับเราก็จะมีใช้น้ำมันรำข้าวครับผมสองช้อนโต๊ะครับ พริกแกงแดงนะครับใช้สามสิบกรัมนะฮะ ใส่ลงไปเลยครับ เวลาที่เรามีพริกแกงสำเร็จรูปอยู่บ้านนะครับความสะดวกสบายก็คือว่าไม่ต้องมานั่งโขลกเองนะฮะใช้ไฟอ่อนๆนะครับผัดพริกแกงให้หอมดีครับส่วนต่อมาก็จะเป็นกะทิครับ กะทิน้ำสำเร็จรูปครับ เปิดกระป๋องไว้ก่อนเลยนะครับ ในพริกแกงสำเร็จรูปนะครับส่วนมากเนี่ยนะฮะเราต้องลองอ่านดูนะครับเขาจะมีส่วนผสมของเกลือมาด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องอลองชิมก่อนนะครับเวลาที่ที่ทำบางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลาลงไปหรืออาจจะใส่แค่นิดเดียวก็พอนะครับ ผักให้พริกแกงสุกแล้วก็หอมดีนะครับกะทิครับผม น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะฮะ สักนิดเดียวพอละ สำหรับตัวซอสตัวนี้นะครับผมทำให้รสจัดนิดหนึ่งน้ำสับปะรดครับผม สีสวยแล้วครับ อันนี้เราก็จะได้ซอสแกงเผ็ดที่มีรสหวานตามธรรมชาตินะครับของน้ำสับปะรดนะครับเราพักไว้ก่อนครับตอนนี้ขนมปังของผมก็ได้แล้วเช่นเดียวกันครับ ใบโหระพาครับผม ใส่เนื้อเป็ดลงไป สับปะรด มะเขือเทศเชอรี่ถ้าเกิดลูกใหญ่ๆนะครับเราก็หั่นเป็นหั่นสี่ได้นะครับ ด้านบนก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้าสวยๆครับผมเท่านี้ครับเป็นคำๆแล้วก็จัดเรียงลงไปครับ เสิร์ฟกับซอสแกงเผ็ดของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งคำเล็กๆที่สามารถปั่นกับเพื่อนได้ที่ผมนำมาฝากนะครับทาร์ตเป็ดย่างซอสแกงเผ็ดครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายนิดเดียวครับกดเลยครับ